อ่าก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ เราก็ยังอยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะก็หลังจากจบลีกก็จะไปตีแพ็ครายวันนะครับ มีแพ็คปลดล็อกตัวเข้ามานะ ซึ่งตัวนี้พี่ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมีแพ็คอาหาร แพ็คสัตว์น้ำ แพ็คปลดล็อกตัว แล้วก็มี Clash of Titan มาใหม่นะ เจ้าเซโคโทซารัสนะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ต้องตีถึง ยี่สิบแปด อีเวนต์นะ ถึงจะทำการปลดล็อก Clash of Titan ได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่แพ็คอาหารกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ใช้ตัวระดับ common สองตัว รอบแรกเขาเป็นนกนะ เราก็ใช้กินพืชสองตัวเลย โอเค ไป สู้สามรอบนะครับ รอบแรก แพ็คนี้แพ็คง่ายๆนะครับ ก็เข้ามาสู้เพื่อเก็บอาหาร เก็บแต้ม เก็บแต้ม เจ ดับเบิลยู อะไรพวกนี้ได้นะครับ โอเค เอ ไอ มีสอง มีสองแล้วมันตีเลยนะ มันรีบนะครับ โอเค รีบอย่างนี้พี่ก็รีบกลับนะครับ โอเค ไป จัด สองแต้มก็เพียงพอ ที่เหลือชาร์จ ไป ปัง เรียบร้อย ตัวแรกไปนอน ตัวที่สอง ตัวที่สอง ตีเลยไหม รีบไหม ไม่รีบเหรอ ไม่รีบอย่างนี้ พี่ก็จัดเลยนะ พี่รีบ ปั๊บ เข้าสามแต้มก็เรียบร้อยสิครับ โอเค รอบแรกจบไปอย่างง่ายดายนะครับ โอเค ปึ๊บ ได้ ดี เอ็น เอ ม่วงนะ ช่วงนี้พี่กำลังต้องการ ดี เอ็น เอ ม่วงนะครับ เพื่อเอามาซื้อตัวไปฟักตัวเก่งๆนะครับ รอบสอง ครึ่งบกครึ่งน้ำกับนกนะ เราก็จัดนกกับกินพืชลงไป โอเค เราก็ชาร์จก่อนเลยนะครับ เอ ไอ มีสอง รีบไหม รีบไหมครับ มันเปลี่ยนตัวนะ เอานกลงมาแล้วมันก็เก็บ โอเค ตอนนี้เรามีสาม เราเปลี่ยนตัวด้วยนะครับ แล้วเราก็เก็บเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ เอ ไอ มีสาม ตีสวนไหม มันเปลี่ยนตัว แล้วมันก็ตีสองนะ แต่มันหมด โอเค จัดเลยสิ เปลี่ยนตัวก่อน ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค สองทีก็เรียบร้อยไปที่เหลือชาร์จ ปึ๊บ ไป ปัง เรียบร้อย ตัวแรกไปนอน ตัวที่สอง มีสามแต้มมา มันเก็บเหรอ เก็บอย่างนี้ก็จัดเลยสิ มา เรามีหกแต้ม ใส่หมด เข้าสี่แต้มก็จะเหลือไหม โอเค ชนะไปนะครับ สำหรับรอบที่สองนะครับ โอเค ไป รับ ดี เอ็น เอ ม่วงนะ ปึ๊บ ไป เดี๋ยวเราไปรอบที่สามกันต่อเลย นกสองตัวใช่ไหม เราก็จัด ไทรเซราทอปลงสองตัวเลยละกันนะครับ ไป ปึ๊บ เราเริ่มก่อน เราก็ชาร์จก่อนเลยนะครับ เอ ไอ มีสอง มีสองแล้ว ไม่ทำอะไร เราก็ชาร์จหมดเลย โอเค มันเอามาป้องกันนะ สองแต้มเมื่อกี้ ตอนนี้มันยังคงมีสองเหมือนเดิม มันโจมตีสองเลยนะครับ ป่า โอเค ได้เวลาปิดฉากนะ ต้องตีสองทีที่เหลือชาร์จไป ไป นอนก่อนนะเจ้านกตัวแรก ตัวที่สอง มา มีสามแต้ม ตีมาหมดเลย เราก็น่าจะนอนนะ สามแต้มปัง นอนเลยเราตัวแรกเรา ตัวที่สองก็ใส่ท่าไม้ตายเลยสิ มีแปดแต้มใส่เลยนะครับ ปึ๊บ ไป ป๊าบ ท่าไม้ตายซะ โอเค ชนะไปนะครับ สำหรับการตีแพ็คอาหารเนาะ ก็ได้อาหารเยอะพอสมควรนะครับ ห้าหมื่นสามพัน ต่อการ์ดหนึ่งใบนะ สองแสนกว่า ได้แต้ม เจ ดับเบิลยู อีก หนึ่งร้อยสามสิบ อ้าว ไม่คูณสองแล้วเหรอ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกแพ็คเลย แพ็คใต้น้ำนะ เพื่อลุ้นการ์ดทองเนาะ โอเค รอบแรกมัน น้ำลึกหมดเลย สามตัวนะครับ เราก็จัดน้ำตื้นชนะทางไปนะครับ ปึ๊บ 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 โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนตัวอ่อนๆลงไปดีกว่านะครับ จะได้บริหารจัดการตัวตีให้ได้สี่รอบเนาะ โอเค รอบแรกของการต่อสู้ใต้น้ำนะ เราก็ชาร์จก่อนเลยนะครับ ชนะทางหมดเลย มันมีสอง มีสองแล้ว มันเก็บ มันเก็บอย่างนี้เราก็ต้องเปลี่ยนตัวมาสังเวยชีวิต ปึ๊บ มันเอามาป้องกันนะครับ ตอนนี้มันยังคงมีสองเหมือนเดิม แล้วมันก็เก็บนะ เก็บอย่างนี้เราก็ชาร์จสี่ แล้วก็ตอดไปหนึ่งนะ โอเค ไม่เข้า เพราะเขาป้องกันสอง ตอนนี้ เอ ไอ มีสาม มีสามแล้วมันโจมตีสามเลยนะ ปัง ตัวแรกเรานอนเลย ง่ายดายเลย โอ้ ตัวนี้ลืมอัพเลเวลมาเนาะ ไม่เป็นไร ปึ๊บ โอเคที่เหลือชาร์จ แล้วก็ป้องกันไปสามแต้มก็ เพียงพอไปนอน ตัวที่สองนะครับมา ยังมันมีสี่แต้มมันไม่โจมตี ไม่โจมตีอย่างนี้เราก็ต่อสิ ชาร์จสี่ตีสี่ไป เข้าสองแต้มก็ปังเรียบร้อยไปนอนตัวสุดท้ายมา มีหกแต้ม ตีหมดเลยไหม ตีมาสี่นะปังเรานอนเลยโอเคตัวสุดท้าย ใส่ท่าไม้ตายเลยครับปึ๊บ ไปเอาทรายไปสะบัดหน่อยอา ทรายสะบัดปิ้งเรียบร้อยโอเคครับชนะไปนะครับรอบแรก ของการตีแพ็คใต้น้ำเนาะ ปึ๊บ โอเค เอ๊ะมันเสียงอะไรค้างเนี่ยอือหือเสียลมเลยนะครับโอเคทนทนกันหน่อยนะครับ มันจัดน้ำตื้นสองตัวน้ำลึกหนึ่งตัวเราก็ต้องจัดเจ้า เจ้าเต่านี้ลงเนาะ แล้วก็น้ำตื้นสองตัว น่าจะไหวอยู่ เต่า แล้วก็ต้อง เอ่อ อือหือเสียงค้างอ่ะ ไปจัดน้ำตื้นลงสองตัวโอเคไปนะครับ ลุยปึ๊บ โอเคเสียงหายแล้วโอ้โหเมื่อกี้น่ารำคาญน่าดูโอเคแล้วก็ชาร์จก่อนเลยนะครับ มา เอ ไอ มีสอง มีสองแล้ว มันโจมตีเลยนะมันรีบปังโอเครีบอย่างนี้เดี๋ยวจัดให้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บไปนอนก่อนเลยนะตัวแรกปังโอเค ตัวที่สอง มีสองตีอีกสิ มา คราวนี้มันไม่ตี ไม่ตีอย่างนี้ เรา เปลี่ยนตัวนะครับ ปึ๊บ เพื่อมาชาร์จ ตึ๊บโอเคมา โห เอ ไอ มีห้าแล้วอะ มีห้าแล้วมันโจมตีสามนะเหลือสองปังเรานอน โอเคมันเหลือสองใช่ไหม เหลือสองนี้เราก็เปลี่ยนตัวกลับมานะครับ แล้วเราก็ตีเผื่อ ปึ๊บ โอเคไปโอ้โหมันป้องกันแค่หนึ่งปังเรานึกว่ามันจะป้องกันสองตัวสุดท้ายมันมีห้า มันชนะทางแล้วนะครับ แล้วมันก็ตีสามเหลือสองนะปังเรานอน ตัวสุดท้ายเราลงสนามนะครับมีห้าแต้มมันเหลือสองนะ ก็ใส่หมดสิครับไป ห้าแต้มไม่ป้องกันเหรอโอเคชนะไปนะครับรอบที่สอง โอเค ไปรับของรางวัลกัน ดี เอ็น เอ ม่วงปึ๊บห้าสิบนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันรอบสามกันเลยนะครับ รอบสามมันจัดปะการังน้ำตื้นน้ำลึกเราก็จัด น้ำลึก น้ำตื้น อืม ก็ต้องจัดน้ำ น้ำลึกไปชนเขาเนาะเพราะตัวหมดแล้วตัวที่เป็นธาตุ พันปะการังของพี่อ่ะหมดเนาะมันมีแค่ตัวเดียวตัวเก่งๆก็คือเจ้าตัวเต่าอ่ะ โอเค เราเริ่มก่อนเราก็ ชาร์จก่อนเลยนะครับ มันมีสอง มีสองแล้ว มันเปลี่ยนตัว แล้วมันก็ตีหนึ่งปังโอ้โหเกินครึ่งหลอดนะครับ ตอนนี้เรามีสามแต้ม เราก็ชาร์จเลยนะส่งต่อตัวนี้มาถวายชีวิต มีสองโจมตีสองนะครับปังนอนเลยตัวแรกเราอย่างง่ายดาย โอเค ตอนนี้เรามีหกมีหกก็จัดเจ้าตัวนี้ให้ของเขาให้ไปนอนก่อน แล้วที่เหลือก็ ก็ชาร์จส่งต่อไป ไปนอนซะ โอเค ตัวที่สอง เราแพ้ทางนะ มีสามโจมตีสามเลยนะครับปังโอ้โห ตัวสุดท้ายของเรา ต้องเก็บเขาสองตัวเรามีแต้มเจ็ดแต้ม ชนะทางตัวนี้อยู่ โอเค ป้องกันไป สามแต้มเข้าเต็มเต็มโอเค ตัวสุดท้ายมาวัดดวงกัน โจมตีมาให้หมดมา โจมตีแค่สองเหรอปังกักไว้ทำไม กักไว้ทำไมรอบต่อไปก็เจอสี่หกแต้มไปป้องกันสอง ใช่ไหมไม่พอหรอก โอเคครับก็ชนะไปนะครับสำหรับรอบที่สามนะครับ อ่า ไปรับของรางวัลการ ดี เอ็น เอ ม่วงนะครับ รอบสุดท้ายลุย ปะการังสองตัวน้ำตื้นหนึ่งตัวนะ เราก็ จัดปะการังลงหมดเลย ตัวสุดท้ายเราจะไปแพ้ทางเขา นะครับ โอเค เดี๋ยวเราตีสวนทางเลยนะครับ เราก็ต้องชาร์จก่อน อันมีสอง ที่ยากคือต้องเก็บน้ำตื้นเขาให้ได้นะ แล้วมันก็เปลี่ยนตัวน้ำตื้นมาจริงๆด้วย มันโจมตีหนึ่งนะปังหืมเกินครึ่งหลอด เราก็ต้อง อืม ชาร์จก่อนนะครับไป มันมีสองแล้ว มันเก็บ เก็บก็เยี่ยมสิ เราก็ชาร์จสี่ โจมตีไปสอง เข้าไหม เข้าหนึ่งแต้ม ปั๊บ เข้านิดนึง โอเค มันมีสี่แต้มแล้วนะ มันมีสี่แต้มแล้ว มันโจมตีสาม ปั๊บ เรานอนเลย โอเค ตัวที่สองเราลงสนาม เมื่อกี้มันเหลือหนึ่งแต้มใช่ไหม ปึ๊บ เราต้องตีเผื่อไว้นะครับ ต้องป้องกันไว้ด้วย รอบหน้า อืม ป้องกันสักสองละกันไปที่เหลือชาร์จ ไปสี่แต้ม ปัง เรียบร้อย ตัวแรกไปนอน ตัวที่สอง อืม มันเก็บแต้มมาชาร์จ มีห้า มันโจมตีสี่ ปัง ไม่เข้าหรอกเพราะแพ้ทางเราอยู่ มันเหลือสอง ปึ๊บ ปึ๊บ น้องตีเผื่อนะ แล้วที่เหลือก็ชาร์จส่งต่อไป โอ้โห มันป้องกันแค่หนึ่งเอง มันเก็บแต้มไปชาร์จ โอเค ตัวสุดท้าย มีสี่แต้ม มีสี่แต้มแล้วมันโจมตีสี่เลย ปัง ไม่เหลืออะไรไว้ป้องกันเลยเหรอ โอเค เจ้าป่าเราลงสนามนะ ตีด้วยแต้มหกแต้มเลย เทไป เหมาหมดไป ปั๊บ ปัง เรียบร้อย โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ สำหรับรอบที่สี่นะครับ ของการตีแพ็คใต้น้ำเนาะ โอเค ได้รับของรางวัลเป็นการ์ดอะไร ระดับ อือหือ super rare นะ โอเค แต่ตัวนี้พี่ยังไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวเรา เออ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกแพ็คเลย เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน รู้สึกแพ็คบอสชนบอสจะปลดล็อกแล้วนี่ไง ปลดล็อกแล้วนะครับ โอเค เรามาตีแพ็คบอสชนบอสคั่นเวลาก่อนนะครับ ปกตินี่พี่จะมาเก็บตลอดนะ ถ้าสะสมแต้มแล้วมันปลดล็อกนะครับ เพื่อที่จะเก็บเจ้าอัมพันธ์นะ เจ้าอัมพันธ์ก็คอยเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการซื้อตัวเก่งๆเข้ามาในส่วนของพี่นะครับ มันโจมตีสองปัง อันนี้ก็บอสชนบอสเนี่ยการต่อสู้ก็ค่อนข้างเป็น pattern เนาะ ก็น่าจะชนะง่ายดายนะครับ โอเค พี่ก็มาตีคั่นเวลาก่อนนะครับ เห็นไหมแป๊บเดียวรอบแรกชนะกันอย่างง่ายดาย รอบที่สองไปต่อกันเลย โอเค เจอเจ้าโอเมก้าศูนย์เก้านะ รอบแรกเราก็จะชาร์จ รอบสองเราก็จะป้องกันหนึ่งชาร์จสอง รอบสามเราจะตีหมด เนี่ยนะครับ ในการเจอโอเมก้าศูนย์เก้านะครับ เป็น pattern ของพี่นะครับ โอเค รอบนี้เราก็จะป้องกันหนึ่งชาร์จสองนะครับ รอบหน้าเราตีหมด ถ้าผลต่างสามแต้มเราชนะนะครับ โอเค มันมีสามแต้ม มันไม่ทำอะไรไหม มันไม่ทำอะไรนะครับ รอบหน้าเรามีห้าแต้ม เราจะตีหมด นี่ห้าแต้มแล้ว แล้วเราก็ตีหมดเลยนะ มันป้องกันหนึ่งอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ โอเค ชนะอย่างง่ายดายนะครับ โอเค เดี๋ยวไปรับของรางวัล ถ้าได้การ์ดก็ดี แต่ได้อัมพันธ์ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ เอาไว้สะสมไปซื้อตัวนะครับ ได้อัมพันธ์เพิ่มมาอีก เก้าพันห้าร้อย นะ ก็หมุนอีกรอบนึง ไป ได้ อือหือ ใจคอจะให้อัมพันธ์อย่างเดียว โอเค ไม่เป็นไรครับ ไป เดี๋ยวเราไปตีแพ็คปลดล็อกเจ้าคาโปชูคัตกันต่อนะครับ แพ็คนี้จะต้องใช้กินเนื้อลงต่อสู้กับครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ ก็ต้องบริหารตัวดีๆ มันต้องตีถึงสี่รอบนะครับ รอบแรกเราก็สู้เดี่ยวๆกับมันนะครับ เราแพ้ทางลงไป เราก็จัดตัวเจ้าตัวนี้แหละ โอเค ไป เราก็ชาร์จก่อนเลยนะครับ เอ ไอ มีสอง มีสองแล้ว มันโจมตีเลยนะ มันรีบนะ ปัง โอเค มันแต้มหมด เราก็จัดเลยสิ รอบแรก พออยู่ โอเค ไป สามแต้ม ปับปับ เรียบร้อย โอเคครับ ชนะรอบแรกไปอย่างง่ายดายนะครับ รอบที่สอง รับดีเอม่วงก่อน รอบที่สองนะครับ ใช้กินเนื้อสองตัวลงต่อสู้กับครึ่งบกครึ่งน้ำของ เอ ไอ สองตัว เราก็จัดเจ้าทานี่ลงไป แล้วก็เจ้าตัวนี้ โอเค ไป น่าจะไหวอยู่ โอเค ไป เราก็ชาร์จก่อนเลยนะครับ เอ ไอ มีสอง รีบไหม มันเก็บนะ เราก็ต้อง ป้องกันไว้หน่อย แล้วก็ชาร์จนะครับ โอ้มันเอามาป้องกันนะ เอ ไอ ตอนนี้มันยังคงมีสองเหมือนเดิม แล้วมันก็เก็บอีกแล้ว เอาแล้ว ตอนนี้เรามีห้าแล้ว เราป้องกันสาม แล้วชาร์จสองไปก่อน กลัวมันตีตัวนี้เราตายนะครับ มันมีสาม อืม มันไม่ทำอะไรนะ ตอนนี้เรามีหกแต้มแล้ว เราป้องกันต้องสี่อ่ะ แล้วเราก็ชาร์จนะครับ ตอนนี้มันมีห้าแต้ม ห้าแต้มแล้ว อื้อหือ มันไม่ทำอะไรเลย เฮ้ย เอาละสิ เอ่อ ก็ต้องป้องกันไว้ก่อนเนาะ ป้องกันห้า ชาร์จหนึ่ง ตอนนี้มันมีหก แล้ว เออ โจมตีมาเข้าแค่หนึ่งเองนะ โอเค โจมตีสักที มันแต้มหมดนะ ปึ๊บ จัด สามแต้ม อ่า แล้วก็ ชาร์จส่งต่อเลย โอเค สามแต้มตัวเนี้ยไปนอนอยู่แล้วนะครับ โอเค มันมีสี่แต้ม แล้วมันเก็บอย่างนี้ เก็บอย่างนี้ก็ใส่เลยดิ ไหวไหมเนี่ย โอเค ใส่ไป ปึ๊บ โอเค มันป้องกันแค่หนึ่งก็จะไปเหลือเหรอ โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ สำหรับรอบที่สองเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปรับของรางวัลกันนะครับ ปึ๊บ ได้ ดี เอ็น เอ ม่วง ห้าสิบ รอบที่สาม ครึ่งบกครึ่งน้ำสามตัว เดี๋ยวเราจะต้องจัดเจ้าอินโดมินัสเล็กไปแบกพวกน้องๆลงสนามแล้วเนี่ย เราก็จัด อ่า เอาแรปเตอร์ลงสองตัวเลยดีไหม ทั้งเจนหนึ่งและเจนสองลงสนาม โอเค ตัวสองมันเลือดไม่เยอะ สลับตัวอย่างนี้ โอเคไป มา อินโดมินัสเล็ก ลูกพี่แบกน้องๆหน่อย มีสองแต้ม มีสองแต้มไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรอย่างนี้ เราก็ชาร์จหมดเลย มันเอามาป้องกัน แล้วก็ชาร์จหนึ่ง แล้วมันก็ ไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรอย่างนี้เราก็ ตีเลยดีไหม ตีเลย ปึ๊บ แล้วที่เหลือก็ อืม ที่เหลือเราชาร์จไป โอเค เข้าสองแต้มก็เรียบร้อยสิ พอดิบพอดีเลย มา มันมีสี่ มันมีสี่ ไม่ทำอะไร มีสี่ไม่ทำอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องตี สี่เหมือนเดิม ชาร์จสองไป โอเค ปรับสามแต้มก็เรียบร้อยสิครับ ตัวสุดท้าย ให้โอกาสแล้วนะ ตีมาให้หมด เออ ตีมาเจ็ดนะครับ ไป ปับปับ อินโดมินัสเล็กเรานอนเลย ล่างสอง อ่า แรปเตอร์ แก้แค้นให้ลูกพี่หน่อย ตีหกแต้ม ปึ๊บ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  ไป ไป ฟับ เรียบร้อย โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ สำหรับรอบที่สามนะครับ เดี๋ยวรอบที่สี่ อ่า เดี๋ยวเรารับของ ดี เอ็น เอ ม่วงก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบที่สี่เราก็จะต้องจัดอินโดมินัสเล็กไปแบกน้องๆอีกนะครับ แบกเจ้าอลังกาซอรัสกับไทแรนโนซอรัสเจนสองนี่แหละ โอเค แบกน้องๆหน่อยลูก เราก็ชาร์จก่อนเลย มันมีสอง มีสองแล้ว มันโจมตีเลยนะ มันรีบแล้วนะ ปัง โอเค แต้มหมดแล้วใช่ไหม ปึ๊บ สองแต้มก็เพียงพอที่เหลือไปชาร์จไป ปัง เรียบร้อยตัวแรก ตัวที่สอง ตัวที่สอง มีสองแต้ม แล้วไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรอย่างนี้ เราก็จัด แล้วที่เหลือก็ชาร์จไป สามแต้มเข้าสองแต้มก็เรียบร้อยสิครับ โอเค ตัวสุดท้ายมีสี่ ให้โอกาสแล้วนะ ไม่ทำอะไรสนใส่หมดแล้วนะ ไป ห้าแต้ม โอ้โห ตัวเดียวเก็บหมดเลย ขนาดแพ้ทางนะเนี่ย นี่ อินโดมินัสเล็ก ลูกพี่ใหญ่ของเรานะครับ คอยแบกพวกน้องๆ โอเค ก็ได้ซองการ์ดเจ้าคาโปชูคัตมานะครับ ตัวพี่ก็ยังไม่เคยได้ปลดล็อกเลยนะ นี่ได้การ์ดมาด้วยนะครับ ได้แต้ม เจ ดับเบิลยู สองร้อยหกสิบ นะครับ แล้วแถมสุดท้ายปลดล็อกนะครับ เจ้าคาโปชูคัตนะครับ เป็นระดับ super rare นะ เป็นครึ่งบกครึ่งน้ำ ต่อไปก็จะใช้ ดี เอ็น เอ ม่วงซื้อได้แล้วนะครับ โอเค ก็จบไปนะครับ สำหรับการตีแพ็ครายวัน วันนี้ตีแบบมาราธอนเลย สี่อย่างเลยเนาะ ทั้งแพ็คอาหาร แพ็คใต้น้ำ บอสชนบอส แล้วก็แพ็คปลดล็อกนะครับ โอเค ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ สำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนละครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ